สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโกเด่นอาสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์นะครับวันนี้โกเด่นเองจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับโครงการเป็นบ้านอาคารพาณิชย์นะครับเหลือแค่1คูหาแล้วนะครับ บ้านนี้จะเป็นบ้านอาคารพาณิชย์2ชั้นนะครับหน้าบ้านกว้าง4 เมตร 5ยาว14 เมตรนะครับ2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำมีห้องครัว ตั้งอยู่บ้านทุ่งชน ตำบลควนกรดนะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชใครสนใจจะหาทำเลบ้านนะครับติดถนนใหญ่นะครับแนะนำเลยครับโกเด่นแนะนำเลยเหลือหลังสุดท้ายเลยนะครับราคาไม่แพงครับใครสนใจนะครับอยากจะดูบ้านหรือจะมาดูทำเลของบ้านหลังนี้นะครับก็เชิญติดต่อกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ